.com bubble มาหลอกหลอนได้นะแต่ถ้าพูดถึงตามตรงว่าทางเรามีความกังวลตรงนี้ไหมเนี่ยถึงแม้ตลาดจะกังวลเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าเราดูตามพื้นฐานแล้วเนี่ย สวัสดีครับ ลูกค้านักลงทุนกองทุนส่วนบุคคลทุกท่าน วันนี้ผมพงษ์ธรถาวรธนากุล CEO และ Founder ของบลจ. Lief Capital ก็พบกับทุกท่านเช่นเคยประจำเดือนกับรายการ Monthly Podcast ที่ผมจะเล่าเรื่องราวการลงทุนในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมากลยุทธ์การลงทุนรวมถึงการปรับพอร์ตที่เกิดขึ้น แล้วก็แนวโน้มการเติบโตการลงทุนความเสี่ยงใดๆเนี่ยที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตตั้งแต่ปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้านะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านมั่นใจได้นะครับว่าการลงทุนตรงนี้จะเดินหน้าเข้าสู่เป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะกลางหรือว่าเป้าหมายเกษียณแน่นอนนะครับผมก็จะขออนุญาตเล่าเรื่องในช่วงของ 1 เดือนที่ผ่านมา ก็มีทั้งปัจจัยที่เป็นเชิงลบ และก็ปัจจัยที่เป็นเชิงบวกนะครับถ้าถามว่าอันไหนมากกว่าอะไรเนี่ยต้องบอกว่าปัจจัยเชิงบวกเนี่ยค่อนข้างมากกว่า แต่ส่งผลตรงกันข้ามกับตลาดนะครับที่ทำให้ทั้งในไทยเอง และก็ต่างประเทศเนี่ยตลาดหุ้นออกไปทางเป็นสีออกแดงมากกว่านะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยลบประมาณ 3-4% แล้วก็ตลาดหุ้นต่างประเทศ NASDAQ นะครับลงไปถึงประมาณ 1.8% แต่ว่าถ้าเป็นพอร์ตกองทุนผสม หรือว่าพอร์ตที่บริหารจัดการโดย Lief Capital เนี่ยก็จะได้รับผลกระทบน้อยกว่าตรงนั้น เพราะเรามีสัดส่วนการลงทุนที่ค่อนข้างผสมผสานแล้วก็กลมกลืนเพื่อเดินหน้าเข้าสู่เป้าหมายนะครับในส่วนของการลงทุนเนี่ยก็ต้องบอกว่าปัจจัยสนับสนุนก็มีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีการค้าระหว่างประเทศนะครับที่ยืดเยื้อยาวนานมาตั้งแต่ช่วงกลางปี ในที่สุดก็หาข้อสรุปเบื้องต้นได้ระหว่างสหรัฐและจีนนะครับจะมีการเลื่อนออกไปนะครับข้อตกลงตรงนี้จะไปคุยกันอีกทีก็ประมาณ 1 ปีข้างหน้าก็ทำให้ตลาดอยู่ในทรงที่แบบคลี่คลายได้นะครับอีกปัจจัยบวกอันนึงก็คือเรื่องของงบการเงินนะไตรมาส 3 บริษัทจดทะเบียนที่นำโดยสหรัฐก็ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับมีอัตรากำไรที่สูงกว่าที่นักวิเคราะห์หรือว่าตลาดคาดการไว้สูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ประมาณ 14-15% year on year นะครับสูงกว่าที่คาดการไว้ที่ 8% มากพอสมควรนะครับปัจจัยข้อที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนที่ยังอยู่ในความคาดหวังว่าทางเฟดหรือธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยจะยังอยู่ในโหมดของการลดดอกเบี้ยได้อย่างต่อเนื่อง โดยจะมีการประชุมอีกครั้งเนี่ยของสหรัฐนะครับอยู่ที่วันที่ 9 กับวันที่ 10 เดือนธันวาที่จะเกิดขึ้นนะครับตราบใดที่ตลาดยังคงมีมุมมองว่าการลดดอกเบี้ยยังสามารถเกิดขึ้นได้อยู่ ก็จะเป็นปัจจัยบวกให้การลงทุนในหุ้นในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นรายตัวหรือว่า ETF ก็สามารถเติบโตต่อได้ด้วยต้นทุนการเงินด้วยภาระที่ต่ำลงนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยบวกที่เกิดขึ้นในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมา แต่ถามว่าปัจจัยลบความกังวลมีเรื่องใดบ้างนะครับก็แน่นอนนำมาด้วยเรื่องของ valuation ของหุ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเทคกลุ่มผู้นำกลุ่มเติบโตในสหรัฐเนี่ยที่จะเป็นตัวชี้ทางเป็นตัวนำทางนะครับว่าถ้าสามารถเติบโตต่อได้เนี่ยหุ้นส่วนที่เหลือของตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นสายหุ้นกลางหุ้นเล็กหรือว่าหุ้นในกลุ่ม sector อื่นๆที่ยังไม่ได้เติบโตตามมาเท่าไหร่นักเนี่ยจะสามารถเติบโตต่อไปได้จะสามารถที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่ายังมีความกังวลอยู่โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับ AI เกี่ยวกับเซมิคอนดักเตอร์นะครับที่เริ่มมีการเห็นลักษณะกิจกรรมการระดมทุนที่ดูทรงแล้วสร้างความกังวลให้กับนักลงทุน และคล้ายๆว่าจะมีความเป็น .com bubble มาหลอกหลอนได้นะครับแต่ถ้าพูดถึงตามตรงว่าทางบลจ. Lief Capital เรามีความกังวลตรงนี้ไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่าถึงแม้ตลาดจะกังวลเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าเราดูตามพื้นฐานแล้วเนี่ยพบว่าการเติบโตตรงนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถมีพื้นฐานรองรับได้นะครับถ้าเทียบกับตอนสมัย .com bubble นะครับจะพบว่าหลายตัวเนี่ยมี PE ปรับตัวขึ้นไปสูงถึงประมาณ100เท่าก็มีนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าตัวกระแสรายได้หรือว่าการประกอบธุรกิจเนี่ยที่ยังไม่มีอนาคตที่ชัดเจนมากเกี่ยวกับตอนนั้นที่เป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนาะยังไม่แน่ใจว่าบริษัทผู้นำเหล่านั้นเนี่ยจะสามารถหารายได้จากทางไหนเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับปัจจุบันแล้วสิ่งที่เห็นก็คือค่อนข้างแตกต่างกันมากนะครับแตกต่างไปในทางบวกนะก็คือว่าเหล่าบริษัทที่เป็น Hyperscaler นะครับ Google Amazon Microsoft เหล่านี้เนี่ยสามารถลงทุนได้และก็มีแนวโน้มของการจัดหารายได้ที่เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันรวมถึงว่าการระดมทุนการหามาซึ่งเงินทุนเนี่ยก็อยู่ภายใต้กระแสเงินสดของตัวเองนะครับอยู่ที่ free cash flow ที่ตัวเองสามารถประกอบธุรกิจแล้วก็หารายได้เข้ามาจากนั้นนำไปลงทุนต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับว่าไม่ได้เป็นการพึ่งพาบนหนี้สินบนการลงทุนเกินตัวสมัยเหมือนปี .com bubble นะครับรวมถึงในอนาคตเนี่ยถ้าเราลองคำนวณไปแล้วเนี่ยจะพบว่ามีเงินลงทุนที่จำเป็นต้องเพิ่มเนี่ยประมาณถึง7 trillion ด้วยกันจนถึงปี 2030 นะครับซึ่งตรงนี้ดูจากโครงสร้างการระดมทุนดูจากความต้องการของการใช้ demand ตรงนี้แล้วเนี่ยก็มองว่ายังอยู่ในโหมดที่เหมาะสมกันไม่ได้น่ากลัวจนเกินไปนะครับกลยุทธ์หรือการปรับพอร์ตในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็เป็นไปตามแผนของเรานะครับก็มีการทยอยขายทำกำไรบางส่วนที่เราลงทุนขึ้นมาในช่วงตอน tariff ใหม่ๆนะครับเราเดิมทีเนี่ยถ้าพอร์ตโดยรวมนะครับจะมีสัดส่วนของหุ้นประมาณ 60 พอร์ตที่จะมีตราสารหนี้ประมาณ 40% นะครับแต่ตั้งแต่ช่วง tariff เป็นต้นมาเนี่ยเรามีการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงที่เกินจาก benchmark อยู่ประมาณ 10% ตรงนี้เราก็มองแล้วล่ะว่าสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับลูกค้ากลุ่มไม่ว่าจะเป็นเกษียณ system หรือว่า Secular Fund นะครับพอร์ตที่เป็นลักษณะผสมเนี่ยให้สามารถเก็บกำไรตรงนี้กลับเข้ากระเป๋าได้นะครับและกลับไปอยู่ในโหมดความเสี่ยงที่เป็นสมดุลเช่นเคยนะครับในส่วนของกองที่เป็นลักษณะหุ้นรายตัวนะครับในกลุ่มความเสี่ยงสูงเนี่ยเรามีการทยอยเข้าซื้อหลักทรัพย์นะครับเพื่อนๆก็สามารถสบายใจได้นะครับในสิ่งที่เราพิจารณาการลงทุนเนี่ยจะประกอบไปด้วย3ส่วนครับ1ก็คือเหตุการณ์อีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟดจะลดดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยการตัดสินใจของเรื่อง tariff นะครับหรือว่าอีเวนต์ใหญ่ๆเช่นการชะลอตัวของเศรษฐกิจความมั่นใจของผู้บริโภคที่จะมีผลต่อภาวะตลาดเนี่ยเราก็จะมีการกันเงินเก็บเงินสดไว้ส่วนหนึ่งเพื่อรอที่จะเข้าลงทุนในวันที่มีความคลี่คลายนะครับส่วนที่2ก็คือจะเป็นเรื่องของงบการเงินนะครับถ้าหุ้นที่เราเล็งไว้เนี่ยกำลังจะประกาศงบนะครับเราจะหลบเลี่ยงความผันผวนระยะสั้นตรงนั้นโดยการรอให้มีการประกาศงบและพิจารณาทิศทางแนวโน้มกันใหม่ครั้งหนึ่งว่าหุ้นตัวนี้ยังเหมาะสมในการลงทุนไหมหรือถ้าจะเข้าลงทุนเนี่ยเข้าลงทุนที่ราคาเท่าไหร่และเป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะสบายใจได้ว่าความผันผวนที่เกิดขึ้นในช่วงการประกาศงบเนี่ยเราก็พิจารณาอย่างรอบด้านแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนที่3ก็คือการเข้าลงทุนตรงนี้นะครับถ้าแบบว่าไม่มีเหตุการณ์ทั้ง2อย่างที่เกิดขึ้นเลยก็จะมีเงินส่วนที่3เนี่ยแหละครับที่เข้าลงทุนในลักษณะที่แบบว่าถ้าเลือกหุ้นมาดีแล้วพื้นฐานดีแล้วเนี่ยการเข้าลงทุนเลยก็ทำให้เงินได้ทำงานและก็สร้างการเติบโตได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น3ส่วนประกอบกันเชื่อว่าจะเป็นการบริหารจัดการให้เกิดการระมัดระวังความเสี่ยงได้ดีที่สุดในขณะที่เราก็คาดหวังการเติบโตในระยะยาวได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของหุ้นรายตัว ทยอยเข้าซื้อเข้าลงทุนตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนที่ผ่านมาพอร์ตลักษณะที่เป็นลักษณะผสมเนี่ยผลตอบแทนก็จะมีการปรับตัวลดลงบ้างนะครับแต่ว่าจะถือว่ามีแรง buffer สนับสนุนมาจากส่วนที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงต่ำก็ทำให้ผลตอบแทนเนี่ยไม่ได้ขาดทุนเท่าตลาดแต่อย่างใดในส่วนที่เป็นกลยุทธ์หุ้นรายตัวนะครับก็จะเป็นปกติที่มีความผันผวนมากกว่าดัชนีอยู่แล้วนะครับเราก็มองว่าพื้นฐานตรงนี้ถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่เป็นลักษณะของ .com bubble หรือว่ามีการผิดนัดชำระหนี้ครั้งใหญ่ๆเนี่ยซึ่งปัจจุบันยังไม่เห็นนะฮะก็น่าจะสามารถที่จะกลับมาฟื้นตัวแล้วก็ราคาวิ่งเข้าสู่พื้นฐานที่ดีของเราต่อไปได้นะครับในส่วนของเดือนธันวานะครับซึ่งจะเป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาส 4 ปี 2025 นะครับถ้าตามปกติตามสถิติเนี่ยหุ้นในไตรมาส 4 จะสามารถบวกเป็นเขียวได้นะครับซึ่งตอนนี้เดือน 10 มาก็บวกเขียวดีนะครับเดือน 11 มีการปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับและเชื่อว่าเดือน 12 เนี่ยถ้าสามารถลดดอกได้ตามคาดนะครับทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนประมาณกลางเดือนให้หุ้นสามารถวิ่งต่อได้จนถึงปลายปีนะครับการปรับพอร์ตกลยุทธ์ใดๆที่ดำเนินไปในเดือน 11 ในช่วงที่ตลาดมีการปรับตัวลงเนี่ยน่าจะเป็นการเข้าซื้อหุ้นเข้าเพิ่มสัดส่วนการลงทุนที่ราคาที่เหมาะสมและก็เติบโตได้ในเดือน 12 รวมถึงต้นปีหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับปัจจัยความเสี่ยงที่เราเฝ้าระวังอยู่คงเป็นเรื่องของราคา valuation ของหุ้นบางกลุ่มบางตัวที่อาจจะส่งผล sentiment ต่อทั้งตลาดได้นะครับแต่ทุกท่านไม่ต้องห่วงนะครับว่าการลงทุนตรงนี้เราเฝ้าระมัดระวังในเรื่องของราคาหุ้นที่เราเข้าซื้อว่าไม่ให้แพงจนเกินไปหรือว่าถ้ากลุ่มไหนเนี่ยมีการกระจุกตัวมีความเสี่ยงหรืออยู่ในแนวโน้มที่จะอยู่ valuation สูงเนี่ยสัดส่วนที่เราลงทุนก็จะมีสัดส่วนน้อยโดยปริยายนะครับเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์กันว่าตัวไหนเสี่ยงมากเราลงทุนน้อยหน่อยตัวไหนเสี่ยงน้อยหน่อยเป็น passive กระจายการลงทุนเติบโตไปตามดัชนีเนี่ยเราก็จะมีสัดส่วนที่มากนะครับซึ่งทุกท่านเนี่ยจะสามารถสังเกตได้จากรายงาน report ที่เราส่งให้หรือว่าผ่านตัวแอปพลิเคชัน Lief Capital ณ ปัจจุบันนะครับว่าสัดส่วนเนี่ยเรามีการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อผลตอบแทนในช่วงปีที่ผ่านมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของค่าเงิน US ดอลลาร์ที่มีการอ่อนค่ามาประมาณ 8-10% ตั้งแต่ต้นปีนะครับซึ่งตรงนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผลตอบแทนนะครับเพราะเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราเป็นลักษณะของการลงทุนที่เป็น unhedged คือยังไม่ได้มีสถานะของการป้องกันความเสี่ยง ซึ่งถ้าตามกลยุทธ์ของเราแล้วเนี่ยมีมุมมองว่า US ดอลลาร์ในปีหน้าจะมีการแข็งค่าขึ้นมา และจะส่งผลให้เงินบาทเนี่ยกลับเข้าสู่ค่าเฉลี่ยระยะยาวของเราได้ที่ประมาณ 34-35 บาทต่อดอลลาร์นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อผลตอบแทนในช่วงสั้น แต่ว่าเราเชื่อว่าจะกลับเข้าสู่ค่าเฉลี่ย และก็สามารถสร้างผลตอบแทนเพิ่มเติมที่ขาดหายไปในปีนี้กลับมาในปีหน้าได้นะครับสุดท้ายนะครับกลยุทธ์การลงทุนจากตรงนี้ไปแน่นอนว่าในระดับราคา valuation ที่ค่อนข้างสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ระดับหนึ่งเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าการลงทุนยังเป็นไปด้วยความระมัดระวังนะครับในส่วนของพอร์ตการลงทุนที่เป็นลักษณะผสมเนี่ยเราก็มีสัดส่วนในสินทรัพย์เสี่ยงต่ำเพื่อรอเข้าลงทุนเพิ่มเติมถ้าเกิดมีวิกฤตการณ์ใดๆเกิดขึ้นมา หรือว่าในกลยุทธ์ที่เป็นลักษณะหุ้นรายตัวเนี่ยเราก็มีการเฝ้าระวังระดับราคาที่เข้าซื้อ ปัจจัยพื้นฐานที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับรวมถึง balance sheet ที่ไม่ได้เสี่ยงจนเกินไป แต่ยังสามารถเติบโตได้นะครับถ้าถามถึงอารมณ์การลงทุนตอนนี้เราก็ยังอยู่ในโหมดที่เน้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นเติบโตเป็นหุ้นเป็นหลักนะครับแล้วก็เน้นพื้นฐานที่แข็งแรงเพื่อเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับสุดท้ายนะครับถ้าทุกท่านฟังแล้วมีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเข้าไปที่ Line Official นะครับ @liefcapital หรือสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ข้างใต้คลิปตรงนี้ได้เลยผมพงษ์ธรก็จะไปตอบทุกคอมเมนต์เช่นเคยนะครับเดือนหน้าเจอกันใหม่นะครับและก็จะเป็นปีหน้า 2026 นะครับที่การลงทุนจะมีความตื่นเต้นและก็มีความน่าสนใจมากขึ้นแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนเจอกันเดือนหน้าสวัสดีครับ